เอาละพี่น้อง ตกมา คนงานเขานั่งกันนะ ไม่ทัน อืม ไป สวัสดีครับสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องนะ สาราทุกทุกท่านนะวันนี้ผมน้าออดนะครับก็พามาตกปลาเช่นเคยนะ วันนี้ผมพามาที่บ่อ สวนเกษตรโคกตะเขียวนะครับ นะวันนี้ก็โล่งๆนะ ไม่ค่อยมีนักตกปลาเท่าไหร่นะ เป็นงานขุดนะวันนี้นะ ตามหานะครับ เราไม่ได้มาแบบมันเปิดซิงกับเขาทีหรอกเราก็มาหาขุดนะ ตามหาปลา หาปลาบู่ปลาแบ่นะ เหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็น เค เอ็น เค สับกระจายนะ จะใช้คู่กันนะครับกับโพเชตัวนี้นะ เรามาดูวิธีผสมนะ บีบลงไปเลยครับ ปิดฝา ผสมน้ำนะ เอาน้ำในบ่อนะ อืมเนี่ย ประมาณนี้นะพี่น้อง ผมสักครึ่งโลป่ะ จับจีบในวันนี้นะ วันนี้เราก็ตกสไตล์นะอยู่เปิดเหมือนเดิมนะครับ ระยะนะครับก็เป็นระยะสามศูนย์นะ ตกเป็นสไตล์ริวเปิดนะครับทุ่นก็เป็นทุ่นนะ ทุ่นก็เป็นทุ่น เปิดนะครับของทางร้านเองนะทุ่นเปิด เค เอ็น เค นะครับเนี่ย เห็นดอกไหมครับเล็กๆนะ นะ เดี๋ยวมาดูอาการกันครับผม มา จะขอเดียวพอนะ เหน็บเหยื่อนะครับ ฟุบ เออ มีอาการ โอ้โหเล่นหนึ่งที่ไปว่าเป็นเลยป่ะ ฮะกด อืมยังวะ ปวดไม่แตกพักเลย โอ้ยังวะ เอาละพี่น้อง ตกมา เออ หากิน เฮ้ย นี่ หางกินพี่น้อง แล้วครับ ตัวแรกครับผม อยู่ด้านข้าง กำแพง ตรงไอ้คนงานเขานั่งกันนะ ฮัลโหลครับ
ครับ
อยู่ด้าน
ไหนมันอยู่หม้องไหนหาบ่เห็น
อยู่เห็นอยู่มองด้านข้างบ่ มองไง ด้านข้างตรงไอ้ ตรงไอ้ไอ้ไอ้เครื่องไอ้ร่อนข้าวโพดน่ะ
เห็นเอามองแผงแอร์มันบ่
ฮะ
มองเหยียบมองแอร์มันถอดแอร์ไว้บ่
เออแมนแมน ด้านข้างมองพุ่นเด้มอง
ได้เห็นแต่ไอ้กล้องแอร์
มอง มองข้างนอกพุ่นเด้ข้างนอกข้างนอกฟังเพียข้างนอกฟังคนงานเขานั่งกันฟังไอ้ เจ้าเห็นไอ้
ข้างนอก
ไอ้ตรงไอ้เครื่องร่อนเครื่องร่อน
อันยัง
เครื่องร่อนตัวนอกอะ
เรื่องก่อนตัวนอก
แมน โอ้ย ไม่ทัน อืม ไป นี่ เขาข้าง กด อืมใช่ โอ้ โอ้หลุด โอ้ยทิ้งเสียบสักแล้ว อืม มันกินทั้งฟ้าบน โยนลงไปทุ่นร้อยหลดไหม ขาบเลย โยนลงไปมันขาบเลยไหม เขายังว่าทุ่นมันคือ ทุ่นมันคือบ่ขึ้นมาฉันเด้ ทุ่นมันคือบ่จมฉันเด้ เลยยกขึ้นเบิ่ง ส่งงานกันครับผมบ่อสวนเกษตรนะ นี่ก็ห้าโมงแล้ว มา ผลงานครับผม อืม ผลงานครับผม โอเคนะวันนี้นะ ยังครับยัง โอเคครับวันนี้นะ สำหรับผลงานวันนี้ อืมได้อยู่นะ โอเคครับผม นะ สำหรับ เหยื่อตกปลา เค เอ็น เค สักประจายนะครับผม